วันนี้เราจะมาเอาผักกวางตุ้งไปปลูกเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าพอดีมาเกี่ยวข้าวรับจ้างเพื่อนนะเพื่อนก็กล้าเอาไว้เนาะเพื่อนๆ เราเลยว่าจะเอาไปปลูก เพราะว่าที่เรากล้าเอาไว้มันไม่ได้เนาะ เนี่ยเอาไปปลูกสักสองสามแปลงเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่รู้จะเลยเวลาปลูกหรือเปล่านะ นี่มันขึ้นข้อแล้ว โอ้ขาดก็มี เอาต้นเล็กๆ ขึ้นข้อแล้ว นี่เราจะถอนไปอย่างนี้เลย เราจะไปปลูกสักสองแปลงนี่แหละเพื่อนๆ แปลงสองแปลงนี่แหละ ใส่ถุง นี่น่าจะพอแล้วมั้ง ไปค่ะไปปลูกกัน นี่ได้แล้วไปไปปลูกกัน นี่มาถึงบ้านแล้วเพื่อนๆปลูกเลย ทำแปลงก่อนแล้วก็ รองพื้นเลยเพื่อนๆ รองพื้นเลยค่ะ ปลูกสักสองแปลงเนาะเพื่อนๆเนาะ เกลี่ยก่อนเกลี่ย เกลี่ยดินก่อน ดินเป็นก้อน นี่ เสร็จแล้วเราก็ปลูกเลย เบี้ยมีเยอะเลยนะคะ เบี้ยต้นใหญ่แล้วไม่รู้จะขึ้นประมาณไหนจริงๆอ่ะต้องปลูกตั้งแต่เบี้ยยังเล็กกว่านี้นะคะผักกวางตุ้ง เพราะว่าเบี้ยใหญ่แล้ว ปลูกระยะห่างประมาณคืบหนึ่งนี่แหละค่ะ คืบสองคืบก็ได้ค่ะเผื่อต้นมันเขาโตขึ้นเนาะ นี่ ปลูกอย่างรวดเร็ว นี่เสร็จแล้วแปลงหนึ่ง พักก่อนเสร็จแล้วเพื่อนๆได้สองแปลง ปลูกสองแปลง เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะอีกรอบหนึ่ง ปลูกไปก่อนนะคะเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จยังไม่มีเวลาปลูกเยอะหรอกเพื่อนๆปลูกน้อยๆแค่พอกินไปก่อนเนาะ นี่ โอเคเพื่อนๆวันนี้พามาปลูกผัก กวางตุ้งเนาะกวางตุ้งเขียวหรือผักกระจ้อนเนาะบ้านเราเรียกผักกระจ้อน คลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะคลิปนี้บ๊ายบาย